สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคน สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะ เป็นไดหมานบ่คลิปป่ากล้วยเนาะพี่น้องเนาะสามตัวตรงเลยเนาะ อันท่านผู้ใดที่รอ สามตัวตรงออกหมดเลยในคลิปป่ากล้วยออกหมดเลย ออกทั้งออมสิน ออกทั้งสามตัว ทั้งรัฐบาลไทยทั้งออมสินเนาะพี่น้องเนาะ ที่หมอจับคู่ให้จับสามตัวให้น่ะนะ ถ้าใครไม่ถูกสองตัวก็ได้สามตัวนะ ตัวเต็ง บางคนก็ซื้อหกกลับก็ถูกสามตัวตรงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดถาม รอลาวพัฒนามื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปที่แม่หมอลงให้มื้อเช้านี่ล่ะ รัฐบาลไทยนั่นล่ะ คลิปมื้อเช้านี่ เพราะว่ามันบ่ออก มันบ่เข้ารัฐบาลไทย สับไทยขึ้นแล้ว มันต้องไป มันบ่ออกอันหนึ่ง มันก็ต้องออกอันหนึ่ง ลองตามละ คันผู้ใดอยากตามก็ตามลาวพัฒนาเบิ่งนะ แต่ว่าแม่หมอมื้อนี้พักก่อน เพราะแม่หมอได้หลายแล้วมื้อนี้ ได้หลายรอบแล้วเนาะ